มาแล้ว มาหาหน่อไม้ให้เก่าละ โอ้ อุ้ยว่าเลยตัวขังยันนะ เออ ยังไง เออเสียนเสียน นี่ได้ไอ้นอนหนึ่ง นอนหนึ่ง นี่นี่ไหม นั่น ว้า หลายครับพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไต้หวัน อืมอืม อืม เอ้ย หาหน่อไม้ ห่วยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาละ เอาเอาหมดละ อ่าหน่อไม้เบหน่อไม้ส้มพี่น้อง ไปเฮา หลายคักพี่น้องเอ้ย ไป มากับลูกพี่เก่าละ อู้เออน้ำยังไง โอ้หลายพี่น้องเอ้ยหน่อไม้เออเออน้ำยังวะ โอ้มันยันบ่ได้เนาะ เออเออเออ เอออุ้ยน้ำยังวะ เออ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  ไปไปไหนมาดิ ไหนเลย ไปเข้าไปเห็น
พัวพัวไปพัวไปพัว นี่มันโตแล้วต้นเรียกมันเข้าไปไหนบ่
ไปเห็น
ย่างเลาะไป
ไปเอาไป ไป
รากม่วงคุณจ้ะ
อยู่ไหน เฮ้ย บ่เอาแล้วฉัน ลากกูม่วงมา
จะของ
ไปดอกนั่งอยู่ละ กำลังแท่งขึ้นไม่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย เอามาเอาหมดละ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินหน่อไม้ดองพี่น้อง ไปไปไป
ว่ามันเหี่ยวขึ้นเร็วอ่ะ
โอ้มันขึ้นเร็วดีว่ะ
เหี่ยวไว้จังอ่ะ มันทำมาตอนนี้มันเหี่ยวยังคักอยู่
ไร หาอยู่หากินคือเก่าละ
มื้อใดว่างๆเขามาส่องเห็นเลยเว้ย
ห่วย มีปืนอยู่บ่คันที่ช่องอีเฮียนน่ะ มีปืนอยู่บ่
บ่แล้ว
เอาได้อยู่เด้
เอาลิ้นแล้ว
เออเอาลิ้นเอาได้อยู่ นี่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  นี่ว่าเป็นห้อยหมานี่
อืมบ่แม่น
นี่
ว่ามันขวด
ลิ้นแท้เลยเนี่ย ผมว่าลิ้นเด้เนี่ย
มันมาขวดกิน
เออ ลิ้นเด้เนี่ย โอ้มันคือเหี่ยวหอดกับวะ หลายครับพี่น้องอ่อนซ้อน พอกันคลิปหน้า